Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปพบกับรถ SUV ระดับเรือธงจาก Lexus ที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ Lexus LX600 รุ่นปี 2026 รถที่ถูกขนานนามว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราที่เหนือระดับความแกร่งแบบออฟโรดและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยในทุกเส้นทางรุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก และในวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดทุกมุมเริ่มตั้งแต่ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่หลายคนอยากรู้ ทันทีที่ได้เห็นตัวรถจริงๆ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความอลังการที่ Lexus ตั้งใจถ่ายทอดออกมาเส้นสายการออกแบบยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Lex แต่มีการปรับให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้า Spindle Grille ขนาดใหญ่ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูหรูหราและแข็งแรงกว่าเดิมไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix ที่บางเฉียบและดูคมชัดให้ความรู้สึกดุดันและทรงพลังล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วดีไซน์ใหม่เสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถหรูสมบุกสมบันเส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกขีดเส้นให้เด่นชัดเพิ่มมิติให้รถดูใหญ่และสง่างามกว่าเดิม เมื่อเดินไปด้านหลังสิ่งที่โดดเด่นคือตัวอักษร Lexus ที่เรียงอยู่เต็มฝากระโปรงท้ายแทนโลโก้เหมือนรุ่นก่อนๆทำให้รถดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้นไฟท้ายเป็นแบบเลดแบบเต็มแนวกว้างทำงานรวมกับไฟเลี้ยวไดนามิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมท่อไอเสียถูกซ่อนอย่างแนบเนียนเพื่อรักษาความหรูของตัวรถโดยรวมขณะที่กันชนหลังยังคงออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งและใช้งานได้จริงสำหรับการลุย เปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโอ่อ่าและบรรยากาศหรูหราที่ Lexus จัดเต็มห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้ไม้จริงและอลูมิเนียมผิวพิเศษพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมฮีเตอร์และปุ่มควบคุมครบถ้วนหน้าจอมอนิเตอร์คู่ขนาด 12.3 นิ้วและ 7 นิ้วสำหรับการแสดงผลแยกทำให้ผู้ขับสามารถใช้งานระบบนำทางกล้องรอบคันและระบบบันเทิงได้พร้อมกันโดยไม่ซ้อนทับกัน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดที่ช่วยให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้าเบาะแถว 2 มีทั้งแบบเบาะแถว 3 ที่นั่งเต็มรูปแบบหรือแบบ VIP 2 ที่นั่งแยกอิสระที่สามารถปรับเอนได้ถึง 48 องศาพร้อมที่วางขาและระบบบันเทิงส่วนตัวซึ่งตอบโจทย์ลูกค้าที่ชื่นชอบความสะดวกสบายระดับหรูหราเหมือนนั่งเครื่องบินชั้น First Class พื้นที่ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางกว่าเดิมโดยเฉพาะพื้นที่ศีรษะและขาที่รองรับทั้งครอบครัวใหญ่และผู้บริหารที่เน้นความเป็นส่วนตัว ระบบเสียง Mark Levinson ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ถูกติดตั้งมาให้เต็มระบบลำโพงมากกว่า 20 ตัวกระจายรอบห้องโดยสารทำให้ทุกจังหวะดนตรีคมชัดรายละเอียดเสียงครบถ้วนและยังรองรับการสตรีมมิ่งแบบ Hi-Res อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ 4 โซนที่ให้ผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งสามารถเลือกอุณหภูมิได้ตามใจชอบเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการเดินทางทุกรูปแบบ มาดูกันที่สมรรถนะการขับเคลื่อน Lexus LX 600 ปี 2026 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า 409 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 650 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลแต่ตอบสนองฉับไวเครื่องยนต์ใหม่นี้ ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังถูกปรับปรุง ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน พร้อมรองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับโลก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD